แสนกีบเป็นเงินไทยประมาณหกร้อยบาท อ้าวขอบคุณมากครับขอเชิญนางกล่องครับนางกล่องนางกล่องอยู่ไหนลูก พี่ปอไปมอบให้ขอบคุณมากนะครับปอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่มาวันนี้ก็ทราบแล้วในฐานะที่เป็นศิลปินชาวโคราชด้วยกันหรือมีเวลาจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะให้น้องปอเอาภาพนี้ไปมอบให้กับ ผู้มีจิตใจกุศลนะครับก็ขอให้อานิสงส์การได้ท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแข็งแรงนะครับแล้วก็ ไม่เจอเรื่องเดือดร้อนมาเข้ามาเข้า
สวนสวยด้วย
เฮ้ยถ่ายไปให้อีบุ้งหน่อย
ให้ไปกินไปก่อน
แม่ค่ะแม่ไม่ปล่อยให้น้องขับรถเองบ้างคะ ภาษาเขาเรียกว่าเท้าหนักอะไรอย่างนี้ป่ะคะแม่
ไม่ถ้าให้ขับต้องซื้อคันเล็กแล้วก็มือสอง
อ๋อไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจว่าจะชนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
คันที่อยากขาย
สีแดง แต่จริงๆถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็ดีน้องได้มีความระมัดระวัง
ว่า
ว่าก็ ระมัดระวังหลายๆอย่างเนี่ย
ใช่
เนาะ ถูกใจถูกใจ
เจ๊เด็กเลย
ถูกใจนะ
กระบะเจ๊เด็กอ่ะ
หายไปแล้วค่ะแม่ก็ซื้อใหม่อยู่ค่ะแม่
ไม่หยุดแล้วพี่